อ่ะ อันนี้คืออะไรครับ
นี่ไง คนดูไหมใหญ่ไหม
เดี๋ยวนะ อันนี้มันมีที่แหลกใส่ของด้วย
ใช่
เป็นรถอะไรนี่รถ
จะเรียกว่าเป็นรถจักรยานส่งของดีกว่าไหมเพราะว่าอะไรตัวเนี้ยขุมพลังเขา1,200
คือ
วัตต์เลยนะ
ฮะ
1,200 วัตต์เลยนะเนี่ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่300 โลเลยนะ
โอ้โห
ชิวๆเลยนะ
ทำมาเพื่อส่งของโดยเฉพาะ
ใช่ สำออกแบบมาสำหรับผู้ส่งของ
อันนี้เน้นส่งของเลย โอ้โหอย่างนี้
เนี่ย นุชเอาออกมาให้ดูนะชัด
คนที่เขาอะไรนะ
ๆ
ส่งของนี่
เรียกว่า ลูกค้าจะไปขายของก็ได้
อ่า
ไม่ใช่ส่งอย่างเดียวอย่าลืมว่า
ขายผักขายอะไรก็ได้ร้านขายอาหารร้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตามหมู่บ้านตามหมู่บ้าน ใช่หรือขายลอตเตอรี่ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะ
อ่า นะเอาที่ชอบเลย โอ้โห
อ่ะสรุปเลยนะคะ
ฮะ
รถคันนี้นะคะเน้น ส่งของก็ได้
รับน้ำหนักเยอะ
ขายของก็ได้ค่ะเพราะอะไรนี่ตะกร้าเอาไปเลยขายอะไรอ่ะ
อ่า อันนี้คือติดให้เลยใช่ไหม
ใช่มันติดมาเลยจากโรงงานค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ขุมพลังเขา1,200 วัตต์
1,200วัตต์
แบตเตอรี่5ก้อนเลยนะคะ
5 ก้อน
5ก้อน20 แอมป์5ก้อน
วิ่ง วิ่งได้
ไปได้ประมาณ60โล
60โล
ต่อ1ชาร์จ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะ
รับน้ำหนัก300โล
300
ใช่ค่ะเนี่ย
โอ้มันจะไม่จะเยอะขนาดนี้
ลูกค้า นุชมีสั่งไปหลายคันแล้วนะคะก็คือเน้นเอาไปขายของและส่งของโดยตรง
ฮะ อืม
เนี่ยสีก็จะมีสีน้ำสีฟ้า
คือเน้น ฮะ
สีแดงและสีดำ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ 18,900
18,000เอง
ค่ะส่งให้ฟรีส่งให้ฟรีนะคะ
คุ้มมาก หมายถึงว่าส่งต่างจังหวัดเจ้านี้ส่งให้เลย
ไม่ค่ะกรุงเทพและปริมณฑล
ต่างจังหวัดมีค่าส่งนิดหน่อย
ถ้าไกลออกไปก็บวก 1,000 บาทนะคะเป็นเก็บเงินปลายทาง
อ่า กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี
ใช่
คุณจะเอาไปส่งของส่งอะไรได้หมดเลยส่งผักบรรทุกอะไรได้หมดเลยตลาด่โอ้โหสุดยอด
ใช่ ใช่ ใช จะเน้นส่งหรือเน้นขายถ้าเราเป็นแม่ค้าพ่อค้าเราก็เอาไปขายตามหมู่บ้านได้เลยเนี่ย
อ่ะ
ใส่ของไปขายได้เลยเพราะว่า
โอ้โห
มันออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นโดยตรง ค่ะ
อืม
รถรุ่นนี้นะคะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะรุ่นนี้แต่ก่อนไม่มีนะเพิ่งเคยเห็น
ไม่มี
ปกติ
1,200 วัตต์
ปกติถ้าเห็นส่งของผมจะเห็น
ลูกค้าบางคนถามว่าเรียกรุ่นอะไรนี่รุ่น A 2000นะคะ
อย่างนู้น
A
ใช่ไหม A 2000ปกติจะเห็นแต่รถบรรทุกสามล้อบรรทุกงี้เนาะ
2000 ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีสองล้อขนของกันแล้วเหรอเนี่ย
ใช่มีขนของแล้วบางคนแบบไม่อยากได้เป็น3ล้ออยากได้เป็น2ล้อิไง
แล้วดูดิต ดตะแกรงให้อย่างดีเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยค่ะตะกร้าก็อย่างใหญ่แข็งแรงด้วยนะคะเนี่ยอย่างหนาเลย
เออ
นี่ก็หนาแน่นเลย
โอ้โห 10,000กว่าบาทเองนะฮะไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องอะไรชาร์จใช้ได้เลย
ใช่ มีลูกค้าถามนุชมามีสีอะไรบ้างนุชก็มีฟ้าแดงดำค่ะฟ้าแดงดำ
โอ้โหหลายสีนะตอนนี้มีรุ่นเดียวใช่ไหมที่ขนของอย่างนี้
ใช่ค่ะถ้าเป็นแบบว่าเน้นขนของเน้นที่แบบออกแบบมาเพื่อ
อืม
ขนและขาย
โอ้300 โลเลยนะเนี่ย
ขนและขาย
บรรทุกกันโหดมากเลยนะ บรรทุกบรรทุกแทบจะเท่ากับรถสามล้อเลยนะ
อ๋อ แล้วยางเขาก็ใหญ่นะนี่ยางเบิ่มเลยนะคะ
อ๋อนี่แหละ
ยางใหญ่กว่ารถจักรยานธรรมดาค่ะเนี่ย
ใหญ่กว่าพวกนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่เนี่ย
อ๋อ
ใหญ่เลย แก้มหน้ายางเขาใหญ่มาก
แสดงว่าเขาเน้นขนของ อันนี้คือทั่วไปหรือเปล่า
ใช่มากใช่ค่ะดูว่ายางใหญ่ไหมนี่ไง
ฮะ
เราเทีย
อ๋อเนี่ย
บหน้ายางกันให้ดู
นี่นะ
นี่ น่ะดูหน้ายางดูเห็นไหม
นี่ใช่ไหม เออยางเขาใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่แล้วก็มาดูหน้ายางฝั่งนี้
มีหน้ามันถึงรองรับน้ำหนักได้เยอะ โอ้โห
เนี่ยหน้ายางเขาใหญ่กว่ากันเยอะอ้วนกว่ากันค่ะ
ฮะ
อ้วนและใหญ่
ดิสเบรกด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทำซะขนาดนี้ สำหรับคนทำธุรกิจเลยเนาะ
ใช่
โหแล้วนี่เดี๋ยวนี้สองล้อก็มีหลังคากันแล้วอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ป๊าด นี่อันนี้คือหลังคาติดเสริม
เป็นหลังคาเสริม
ใช่ไหมฮะ เออเนาะ
นี้เป็นหลังคาเสริมเผื่อลูกค้าแบบ
โอ้สามล้อก็มีเสริม
อยากไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สองล้อเสริมหลังคาให้แล้ว
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะเจนุชเนี่ยตอนเนี้ยอะไรที่
สองล้อที่อยากนำเสนออีกตัวหนึ่งก็เป็นสองล้อจักรยานแบตเตอรี่ลิเธียม
พอ อ่า ไป ไหนฮะไปดู
เนี่ยค่ะด้านนู้น
ไปดูกัน เอานี่ด้วยป่ะเนี่ย <laughs>
อันนี้ของแปลกค่ะของแปลก
อ่ะ นี่เหมือนกับ ไอ้มดแดงเลยนะ
ตัวนี้เป็นจักรยานแบตเตอรี่ลิเธียม
อ่า
ตัวนี้เป็นจักรยานแบตเตอรี่ลิเธียม
ไอ้คล้ายๆกับเมื่อกี้เปล่า
ไม่ เน้นแบตเตอรี่ลิเธียมเน้นหิ้วขึ้นไปชาร์จบนหอพัก รถจักรยานรถแต่ละคันเขาก็จะมีความพิเศษของเขาเนาะอย่างคันตะกี้
อ่าฮะ บรรทุก
เน้นขายของและส่งของ
อ่า บรรทุกน่า
เน้นขนและขาย
ขนและขาย
ขนและขายแต่ตัวนี้เน้นขึ้นไปชาร์จบนหอพักอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเนนุชเอาให้ดู
ยกตัวอย่างนี้ขึ้นไปชาร์จในหอพัก
นี่นะ
ตัวนี้ดีกว่าเรามาดูตัวนี้เพราะว่าตัวนี้กุญแจคาไว้แล้ว นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้ลูกค้าสามารถถอดแบตขึ้นไปชาร์จบนหอพักได้เลย
อ๋อเนี่ยลิเธียมใช่ไหมฮะ
สมมติใครมีลูกที่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วทีนี้ ต้องเอาคือไม่มีที่ชาร์จน้องๆเขาไม่มีที่ชาร์จกันนี่ค่ะนี่น้องเขาสามารถยกขึ้นไปชาร์จบนหอพักได้เลยนะคะ
ไปจอดไปที่หอเนาะ โอ้ นี่
ความพิเศษของแบตรุ่นนี้
แล้วก็เอารถจอดไว้ข้างล่าง
ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
หนักไหม
ตัวนี้ ลิเธียมของแท้เลย
เออโอเคนะ
จากโรงงานค่ะลิเธียมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ
โอ้โหเนี่ยฮะลิเธียมไอออนนะ
ใช่ค่ะลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ตัวนี้ 48 โวลต์ 14 แอมป์นะคะ สามารถวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ สามารถวิ่งได้เกือบ 50 กิโลต่อ 1 ชาร์จเลยนะคะ
โอ้โห
50 กิโลต่อ 1 ชาร์จ เหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือคนที่อยู่คอนโด
นักศึกษา อ่า
หรือคนที่อยู่คอนโดนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน้าจอกันนะคะ
เสียบง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยค่ะ
แค่นี้เอง
เนี่ยค่ะเสียบเวลาใช้เราก็ขึ้นไปชาร์จบนหอเนาะเวลานั้นเราก็เสียบเข้าแค่นี้เอง
เอา โอ้ แล้วตอนไปถึงหอก็ใช้ไฟปกติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
มีอะแดปเตอร์ของร้านไปแล้วก็เสียบปกติเลย
ใช่ ใช่เสียบแค่นี้เองเข้าแล้วเรียบร้อย
โอ้ แล้วก็ล็อกนี้อย่างดีเลย
ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝานี่แล้วเราก็ล็อกได้
อ่า
แล้วทีนี้เราก็
โอ้โหหน้าจอสวย โอ้เป็นไงล่ะ
หน้าจอสวยเห็นไหม
อันนี้คือน้ำมันเหรอเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นระดับแบตค่ะ
<laughs> อุ๊ย
ตัวนี้นะคะนี่สมมุติเราจะออกตัวเราก็กด P หนึ่งกด park ก่อนนะคะแล้วนี่เราก็บีบเนี่ย
หมุนแล้ว
ค่ะ
อืม โอ้
ตัวนี้เป็น จักรยานไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะลูกค้าที่ถามหาจักรยานไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียมนุชนำเสนอเป็น2รุ่นนี้เลยนะคะ S10 กับ S11 นะคะ S10 กับ S11 แต่ S10 เอาง่ายๆ S10 กับ S11 เนี่ยค่ะสองรุ่นนี้แต่รุ่นเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการไขกุญแจง่ายๆสะดวก
อ่า
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมก็จริงแต่เขาไม่ได้ไขกุญแจนะคะไม่ได้ไขกุญแจ
กุญแจ อ่า
อันนี้สมมติว่า ลูกค้าทั่วไป ที่
อยู่บ้าน
อยากได้ความสวยของตรงนี้ อยากได้ความสวยของตรงนี้แต่เป็นลิเธียม
อืม
ก็ตัวนี้เลย
ไม่จำเป็นต้องถอดแบต
ไม่จำเป็นต้องถอดแบตแต่เขาอยากได้ลิเธียม
มีบ้านอยู่แล้ว จอดที่บ้านแล้วชาร์จได้เลย
ถูก
อ๋อ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เขาอยากได้ลิเธียมและเป็นรูปร่างหน้าตานี้เพราะว่าหน้าจอเขาไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหน้าจอเขาค่ะ
อ่านี่ไม่เป็นไรฮะอันนี้เป็นสติกเกอร์ติดก็ติดไว้ครับ
นี่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะสวยค่ะหน้าจอเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
สวยเนาะ โอ้ยนี่เนี่ย นี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้
แล้วก็กด
ไฟ
park เหมือนกันแล้วก็บิดเหมือนกันเนี่ยไฟเปลี่ยนสีด้วยนะคะนี่ค่ะหน้าจอ
อือหือโอ้ดูดิมันทำหน้าจอกันสมัยนี้
เนี่ยค่ะความเร็ววิ่งอยู่ประมาณเกียร์3อยู่ที่ประมาณ50เลยนะคะ
อื
นี่
ม
ถ้า2ก็จะลดลงมานะคะ
อ๋อมีเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยปรับ
ใช่
speed ได้
เราจะเรียกว่าปรับ speed เนาะนี่ค่ะเห็นไหมสีไฟระยิบระยับเลยหน้าจอ
เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะก่อนจะออกตัวคือต้องจับเบรกมัน park อยู่
Park อยู่ค่ะ
มันจะไม่วิ่ง
ข้อดีของ park คืออะไร ข้อดีของ park คือถ้าบ้านไหนมีเด็ก
อืม
บ้านไหนมีเด็กเช่นว่า
ฮะ
มาเปิดกุญแจเล่นเนาะมาเปิดสมมติว่าเด็กมาเปิดกุญแจเล่นเนี่ย
อ่า
แล้วเขาก็บิด
ไปเลย
รถมันก็ไปเลยอันตรายเนาะบางคนอันตรายนะ
เราต้องจับเบรกเพื่อ park ก่อน
ทีนี้ต้องกดเบรกก่อนค่ะเพื่อจะออกตัวเนาะ
กดเบรก โอ้
นี่คือข้อดี
มา สุดยอด
นะคะ
เดี๋ยวนี้เขาคิดมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาคิดเล็กคิดน้อยแบบว่ากลัวนู่นกลัวนี่มี
ใช่ ค่ะ
park มีอะไรให้
อันนี้เป็น S10 อันนี้เป็น S11 นะคะ
ฮะ โอ้โหราคาต่างกันเยอะไหมฮะ
จะเป็นป้ายยี่ห้อไลออนนะคะ
ต่างกันเป็นไงราคา
แต่เป็นแบตลิเธียมราคาต่างกัน500 บาท
500 บาทสองรุ่นนี้เนาะ
500 บาท ค่ะ
โอ้โห
500ประมาณเลยค่ะ 15,900ตัวนี้ 16,900 พันหนึ่งละกัน
นิดเดียวเอง อ่าโอเค
<laughs> พันหนึ่งละกันค่ะ 15,900
แต่ว่าอันนี้สะดวกอันไหน15,900อันนี้
อันนี้ค่ะ อันนี้
15,900
ใช่
อันนี้ดีตรงที่ว่าเราถอดแบตได้สบายหน่อยโอ้
ใช่
อันนี้แบบว่าไม่จำเป็นต้องถอด
อันนี้ทั้งนั้นถ้ามีค่าจัดส่งก็ค่อยคุยกันอีกทีเนาะ
ฮะกรุงเทพปริมณฑลไม่มีปัญหาต่างจังหวัดเดี๋ยวแล้วแต่ขนส่ง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วแต่ขนส่งใช่ค่ะใช่
คิดตามจริงเลย อือหือนี่ แล้วไอ้พวกไอ้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยส่งได้ไหมเจ๊ไอ้พวกสามล้อใหญ่ๆไปยังไงอ่ะ
ส่ง ส่ง สามล้อเราก็ส่งขนส่งนี่แหละค่ะส่งโลจิสติก
ที่มีหลังคาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆไปขอดูหน่อยนะฮะ
ส่งโลจิสติกค่ะ ต่อไปจะเป็น